นอกจากเราจะมีปัฏิสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเอฟซีกับยูทูบเบอร์แล้วนะฮะวันนี้ก็
สวัสดีคร บตอนนี้เป็นเบื้องหลังนะคะในการทำงานนะคะของเรานะคะทีมสามสลึงนะคะ
จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
พร้อมไหมเฮีย
ในการผลักดันพี่น้องเอฟ
พร้อมไหม โอเคนะ
ซีเพื่อพัฒนาการสู่การเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
อันนี้ก็เราก็ชมภาพบรรยากาศนะคะเอฟ
อีกหนึ่งนะครับการใช้สื่อออนไลน์เพื่อการประชาสัมพันธ์และก็เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพนั่นเองนะครับ
ซี พี่เถนเป็น เวทีนะคะ
และวันนี้เองนะครับซึ่ง
นางพร้อมไหมนาง
วันนี้ก่อนที่จะ มีงานในที่การต่างๆซึ่งหลายๆท่าน
พร้อมไหมนาง โอ้ ยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตามโต๊ะต่างๆนะว่ามีใครมาบ้างนะคะเอฟ
ก็รับประทานอาหารด้วยความอร่อยนั้นนะวันนี้ก็
ซี เนาะ
จะมีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เป็นรุ่นพี่ที่มาด้วยนะจริงแล้วงานนี้จัดเพื่อ เอฟ ซี แต่ไปดูแล้วมีแต่ เอฟ ซี มีกล้องทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นนะฮะวันนี้อ่ะ
ย่อเอาเอาซ้ายหรือขวา
วันนี้ขอต้อนรับนะครับทีมมาที่พีทด้วยนะครับ
นี่ก็ทีมสามสลึง
คุณเอ่อ วิรัชนีนะ
นี่พี่นกนะคะ เอฟ ซี เนาะ
ท่านเป็นผู้บริหารของมาที่พีทก็ให้เกียรติมาร่วมในกิจกรรมของเราด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับสำหรับ ขอรุ่นพี่ที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ
ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ
ยูทูบเบอร์
จากน้ำหนาว
เอายูทูบเบอร์กี่แสน sub ดีเอารุ่นเล็กก่อนเอาเอารุ่นรุ่นหนึ่งแสน
เฮ้ยพี่ ฝากเดินให้ทั่วงานหน่อยดิ
sub ขึ้นไปก่อน
ฝากเดินให้ทั่วงานหน่อย
ขอยูทูบเบอร์หนึ่งแสน sub นะครับเพื่อมาร่วมกิจกรรมของเราซึ่งวันนี้ในช่วงที่การไลฟ์สดให้ท่านสละเรือก็คือนะบุ๊กก่อนนะครับ
แปดนาที
มีไหมฮะ หนึ่งแสน sub
มีมี
อ่ามีใครเอ่ยครับ
เป่าต้นอยู่ไหนเป่าต้น
อ่า บอกต้นมายัง
ตูมตามแล้วก็น้อง
เอาโอเค อาเชิญบนเวทีเอาเอาโทรศัพท์มาด้วย
ข้างบนข้างบนครับข้างบนเรื่องบนเลย
อ่าเอาโทรศัพท์มาด้วยใช่ครับเอาโทรศัพท์ช่องตัวเองมาด้วยเชิญหนูนาซาลิน่าด้วยนะครับอ่าเชิญ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับก็ อ่ะ เชิญบนเวทีครับ ทนายสมเกียรติ จะเล่นด้วยหรือเปล่า
นะ เอาเอาสมุดมา
เอาเอามาเอาเอามาเล่นด้วยก็ได้อาเชิญครับ เอาพี่รัชนีนะเอาโทรศัพท์ นะ
หนึ่งแสนขึ้นใช่ไหม พี่ครับหนึ่งแสนขึ้นใช่ไหม
เอ่อ ที่ เชิญครับยูเอลครับ
นะฮะ
เอาเอาโทรศัพท์มาด้วยฮะเอาเอาช่องของตัวเองมาด้วยนะครับ
เอาโทรศัพท์มา
ข้อแม้เอาช่องตัวเองมาด้วยแล้วก็สละสละเรือ พร้อมที่จะสละเรือนะเดี๋ยววันนี้เรามีรางวัลให้
ความหมายคืออะไรสละเรือ
ขอบคุณยอดไลค์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
นะฮะ
ก็คือกดกดลงลงไลค์ก่อน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูยูทูบเบอร์รุ่นพี่ก่อนนะครับอ่าช่องแรกนะครับ
อ่ะ มามาทางนี้มาทางนี้
ลงไลค์เลยครับลงไลค์
มาทางนี้เลยพี่
หนึ่งแสน sub ลงไลค์เลยนะครับหนึ่งแสน
มาทางนี้
sub ลงไลค์เลย
ครับ
พี่อ๋อมี
ลงไลฟ์
เครื่องมายัง
ลงไลฟ์แล้วลงลงไลฟ์แล้วก็มาส่องหนูนะ
ใช้เครื่องเมีย
ใช้เครื่องเมีย
โอ้หนึ่งแสน sub อ่ะขึ้นไปเป็นหนึ่งแสน sub อ่ะ
อ๋อโอเค
แสนสาหัส
อ้าวลงลงไลฟ์ก่อนใช่ไหม
อ่ะ โอเคครับ
พวกหนึ่งแสนซับลงไลฟ์ก่อน
อ่าเชิญเชิญด้านหน้าครับเอาเครื่องมาด้วยเอาเครื่องมาด้วยครับ
นี่ไง อ๋อคุณหนุนามาเลยครับ นี่ สามแสนแล้วใช่ไหม พี่อ้อมสามแสนใช่ไหม นะฮะเดี๋ยว เอฟ ซี ทุกท่านทานข้าวไปเรื่อยๆก่อนทาน ออเดิร์ฟก่อนนะฮะ นะฮะ
อ่ะโอเคเอา เอ่อเอาคน โอเคนะเอาคนที่สมัครใจเล่นเกมนี้นะครับ
อ่า
อ่าเพราะนั้นนะครับเริ่มจากช่องช่องไหนเอ่ยครับ
ฝากถือแป๊บ
วีด้าทารอตนายนายค่ะ
ถือคลิปก่อน
โอ้ โอเคนะครับ
ซาลีน่าหนูนา
ลุงตูมตามครับ
อ่า
รัชนีงาม
เดี๋ยวดีกว่าโอเคนะครับอ่ะทีนี้กติกามี
ดี ไอ วาย หรือ ดี เอ วาย ดี ไอ วาย นะ
ครับผม กติกามีอยู่ว่านะครับเชิญด้านหน้าเวทีนิดหนึ่งนะครับได้นะ
ขยับนิดนึง
ให้
<laughs>
ไม่มีเต้นครับงานนี้
อย่าอย่าประมาทอย่าประมาท
นะครับ อ่ะลงไลฟ์เสร็จเรียบร้อย นะครับกติกามีอยู่ว่าเราจะให้ขึ้นไลฟ์นะครับภายใน ห้านาทีมาดูว่าใครมีคนชมมากที่สุด
อ่า
เอาปล่อยเลยโอเคสละสิทธิ์แล้วเดี๋ยว เอาเป็นเชียร์ให้กำลังใจก็ได้อ่ะ
เอาเมียเอาเมีย
โอเคพร้อม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ออกเสียงชื่อช่องยังไม่ชัดอีกทีนะ
เอาเอา
เดี๋ยวดิ เอายอมผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเมียตัวเอง นะ ไม่ใช่ยอมผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเมียตัวเองหมายความว่าอะไรวะ อ่า
อ่ะ
พร้อมไหม
เบาต้นเอาด้วยกับเขาหรือเปล่า
ต้นมา มา
มา พร้อมยังครับ
อ่า
อ่า ช่องไหนเอ่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเรา
ออกออกออกเสียงอีกทีนึงเมื่อกี้ผมฟังไม่ชัด
ชื่อช่องวีด้าทารอตนายนายค่ะ
อ่า
วีด้าคารอทในนาย อันนี้เป็นช่องเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับอะไร
ของหนูจะเป็นช่องแนวแบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อใครอยากดูดวงก็ตามไปได้นะ
อ๋อคล้ายๆไพ่ทาร์ลอตอะไรงั้นเหรอ
โอเคได้ได้ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ประชาสัมพันธ์
ทาโร่ไพ่ทาโร่
อะไรก็ได้ ใช่ให้ให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาก
ชื่อช่องวีด้าทาร์ลอตเก้าเก้านะครับ
ด กด
คุณใช้คำว่านายนายนะครับเมื่อกี้
อ่ะ พอพอได้
เดี๋ยวหาไม่เจอนะครับตกลงใช้นายนายหรือเก้าเก้า เลขเก้าเก้านะครับทุกท่านนะวีด้าทาร์ลอตเลขเก้าเก้า ต่อมาหนูนา ซาลีน่าหนูนา ลุงตูมตามอ๋อรัชนี แล้วก็อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนอ่ะ
อ่ะโอเคพร้อมนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดู เอ่อช่องแต่ละช่องก่อนนะครับ โอเคพร้อมนะครับหนูนาพร้อมอย่าเอ่ออย่าเพิ่งกดนะเรามาช่วยกันในช่องนี้นะครับ
อ่าทุกท่านคอยดูนะ
อ่ะช่องช่องน้องใหม่ไม่เป็นไร <laughs> ชื่อชื่อ
เขาเขาเริ่มแล้วเนี่ยเขาเริ่มแล้วพี่
อย่าง อย่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้สัญญาณ อย่างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าช่อง
วีด้าท ทารอตเก้าเก้า
วีด้าทารอตเก้าเก้าวีด้าทารอตเก้าเก้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยด้วยนะ
นะดูนะฮะ
วีด้าทารอตเก้าเก้าเพราะเราเป็นช่องที่ แขกรับเชิญที่เราเข้ามาเนาะเรายังไม่คุ้นเคยก็วีด้าทารอตเก้าเก้านูนาซาเลนาตูมตามสตูดิโอนะครับ พี่อ๋อรัชนี แล้วก็พี่อ๋อ ดี ไอ วาย
อ่า
โอเค พี่รัชนีงานผ้าพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะฮะพร้อมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวโชว์นะโชว์ตอนนี้เราจะให้เวลาประมาณห้านาทีแล้วเอาพี่น้อง
อ่า พร้อม
เอฟ ซี มาช่วยลุ้นนะครับอ่ะ ดีด้า
วีด้า
วีด้าทารอตเก้าเก้าอ่าโอเค
ไม่ได้
พี่น้องฝากวีด้าทารอตวีด้าทารอตเก้าเก้าด้วย
คุณคุณเริ่มแล้วเหรอ เขาเริ่มแล้วนะเขาเริ่มแล้วนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้สัญญาณครับ
เขาไปแล้วเนี่ย
อ่ะโอโอเคไม่เป็นไรเอาพร้อมยัง พร้อมนะครับพร้อม กดเลยครับกดเลยครับ
อ่าอ่า
ไปครับ
ใคร
ให้เวลาห้านาทีครับ
อ่าตัดออกร้อยหนึ่งนะอ่าผมดูให้ก่อนนะ
อ่ะ เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวขยับมาหน้าวีด้าทารอตเก้าเก้าช่วยนะช่วยด้วยฮะ
ขอดูให้ก่อน วีด้าคาร์
เออ
อ่า
นูนาซาเลน่านะครับตอนนี้มาสองคน ตูมตามตูมตามตูมตามหนึ่งคนครับ รัชนีงานผ้าหนึ่งคนครับ พี่อ๋อ อุ้ยพี่อ๋อมามาเยอะทั้ง
ห้าคนห้าคน
พี่อ๋อห้าคนโอ้
ห้าคน นะ
เดี๋ยว วีด้าเท่าไหร่ครับวีด้า วีด้าหกคนหกคนอ่ะช่วยหน่อย
ขอขอนะครับใครเชียร์ช่องไหนนะครับเข้ามาชมช่องนั้น
อ่ะ ขอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้โปรโมทด้วยให้โปรโมทนะ
เอฟ ซี แสน
เอฟ ซีคะซาลีน่าหนูนานะคะนะคะ
อ่า สามสิบสองคนครับพี่อ๋อสามสิบสองคน
ไปกดให้ซาลีน่าหนูนาด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ
วีด้าทารอตเก้าเก้าอ่ะช่วยหน่อยวีด้าน้องใหม่
อ่า จับเวลานะครับจับเวลาด้วยนะจับเวลา
อ๋อหนูนาหนูนาเท่าไหร่หนูหนูนาแปดสิบ
ดูดูนาฬิกาให้ผมนะครับ
ตูมตาม ตึงตามหนึ่งร้อยห้าโอ้โห รัชนีงานผ้าสองร้อยพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ห้าโอ้ โอ้ อ่ะช่วยช่วยมาหน่อยลูก เร็ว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 นะ
เหลืออีกสามนาที
อีกสามนาทีนะครับ เอ้าตอนนี้พี่บ่าวเบียร์ขอเพลงให้
เท่าไหร่
ยูทูบเบอร์เต้นหน่อยนะครับเต้นเอาคะแนน
พี่อ๋อแปดสิบสี่คน
เอาแบบไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
พี่อ๋อแปดสิบสี่คนแล้วครับ
โอเคนะครับในระหว่างที่หาคะแนนเราเราโยกไปด้วย เอายกรถพีได้เลย